อ่า โอเค ไป เดี๋ยว เดี๋ยวจุดถูกขอกลับแล้วก่อนตัว
ถูกจะติด
เดี๋ยวอยู่ไกล อยู่ไกลๆก็บ่ได้มาแล้ว ขอเพิ่นเอา
แถวอุดรน่ะเพิ่นว่าไปเข้าความฝันเพิ่น
อืม อันนี้ก็
เข้าความฝันว่ามึงอยากกันได้เลขนำเขาบ่ไปเด้อเพิ่นว่า
ฝัน ฝันเห็นเพิ่น สามมื้อก่อนนี่ล่ะตั้งแต่ฝันมึงคลิป
ปานนี้ เพิ่นก็
ไอ้บ่าวอาม
เพิ่นมาจุดได้เพิ่นก็ได้
เออ
เพิ่นฝันว่าไฟไหม้เรือนก็มันก็เพิ่นมาจุดได้ก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
ฝันเห็นเพิ่น เออ ทีนี้ก็เลยว่า เพิ่นสิให้โชค
ไปเข้าฝันลูกหลานเด้อปู่เอ้ย
เออ ฝันลูกหลาน
มันไม่ติด
โอ้ตัวนี้หักฮะ
มันไม่ติด
ติดเออ ติด
เออ
ไม่เอาตัวนี้ก็ได้บ่ติดเลยบ่
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาไฟแช็กมันจะว่าเออมันจะบ่เกะกะเจ้า
เอามาไฟแช็กก็ได้ เออบ่เป็นหยังนะหักกันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สอง สามสี่เอา หักอันหนึ่ง เอาขออนุญาตเด้อผู้ขาเด้อ บ่หักบ่หักบ่ขากันอันหนึ่ง อันนี้นี่แปดอันนี้หนึ่ง จุกเก้าดอก อันหนึ่งบ่ขากัน อ่าฮะ แปดหนึ่งกับบ่บาได้ผู้ขาย เอาปู ฮะแปดหนึ่งกับบ่บา อ่า เอาตัวเก้าดอก ขออนุญาต ก็คอ ลูกหลานอยู่บ้านก็ยอมยอมก็ยอมนี่ล่ะ อยู่ไกลอยู่ไกลดอก
คืนนี่
อืม เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็น
ฝัน ฝันเห็นแต่ว่า
เออ
เป็นผู้นี้ล่ะ
เออฝันเห็น
อืมเพิ่นว่าไง
หุ่นคือผู้นี้ล่ะ
เพิ่นว่าไงบัดนี้
เออเนี่ยแต่เพิ่นฝันเห็น
เพิ่นเงือกหน้าใส่
อืม
เออ
เพิ่นเงือกหน้าใส่ซื่อๆว่าอั่นก็เลยว่าพ่อโสด
อืม
อืม
ข่อยอยู่นี่เด้อ
เออนี่ล่ะ
อืม
ฝันเห็น
ข่อยอยู่นี่ข่อยอยู่นี่ล่ะข่อยคันเจ้าสิไปก็บอกข่อยแหน่
เออนี่แหละ
ว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าน่ะ
ข่อยข่อยเป็นผู้เอิ้นใส่เพิ่นเพราะว่าเห็น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ว่านี่ล่ะต่างคนต่างฝันเด้บ่บ่ได้ฮู้กันเด้
เห็น เห็นเห็นพ่อโสดแหมแต่ว่าบ่แม่นหันหน้ามาบ่แม่นพ่อโสดแหม
เออนั่นล่ะโอ้ย
หมู่เจ้าเฮ็ดแนวนี้เพิ่นก็สิช่วยเหลือเจ้าติ
นั่นนะ กะ
เออ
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 ใส่สูทแดงสูทแดงบักอย่างยาวเลยเด้เป็นเป็น
อืม
เออ
เป็นสูทแดงแหม
เพิ่นว่าลางคนขานฝันกับชุดกระเบนนั่นล่ะหนูอำเห็นกับนุ่งชุดกระเบน
อื
ไป
ม
กับพระ พระเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะไปนำพอดี
อืม แต่ว่าผมน่ะผม
มันสวยงามในบ้านเลขที่สี่หมู่สิบแปด
เป็นยักษ์โศกแบบว่า
หมู่สิบเอ็ด
คือหมวกน่ะคือคือ
เด้ อ
เออ
คือใส่หมวกแต่ว่าบ่แม่นหมวกแหม
ผู้น้อง
อืม
ไปเป็น
มันเป็นทหารเก่า
เออ
น้ำ
ข่อยฝันไปซอยข่อยเป็นสีทองดิตนจุดลงมาเป็นสีทอง
คอย
ติ
เพิ่นหอได้เด่นหอได้เด่น หอมาโตนจุดซอยข่อยอันข่อยข่อยฝันว่ายมพบาลอะไรข่อย
เออ เออ
เราฟันหน้าผากเลยเหรอเนาะหูเมีย
ไฟขอบคุณ
ติ
เลยว่ะ
ทุกคนขอบคุณ
เนาะ
โตนจุดเฉพาะเราผู้ใดเพิ่นไปซอยได้นั่นเพิ่นหอเอาไหม
ทุก น้อง ทุกคนเด้อขออยู่ดีมีแรง
อืม
เออเพิ่นหอไปไวกว่า
ทุกคน พบกับบริษัทขออนุญาต
เครื่องบินเพิ่น
ขุนหาญ
ที่ผู้ขาได้มามื้อนี้มาถ่ายคลิป
แต่ว่าผู้ใดก็บาไว้เอาเครื่องบินให้เพิ่นแหน่
เนาะก็ขออนุญาต
เครื่องบินหมู่เฮาซื้อตัวนั้นเด้หมู่ถูกๆแล้วเนาะ
ถ่ายคลิปลง ลงช่องลงทางยู
อืม
อันนั้นเพิ่นได้ได้ปืนข่อยเอามาให้ว่าเจ้าผู้ใดเอามาเล่าไปไสบ่
ทูบทางติดต่อทางเพจทางเลี้ยวก็ให้
เนาะ
ประสบความสำเร็จ
อยากได้ปืนกับผ้าชุดทหาร
ให้อยู่ดี
อยาก
ข่อยเอามาให้
มีแรงลูกหลาน
ได้ชุดทหารให้ผู้ข้ามีโชคเด้อปู่เอ้ย
ผู้ ผ่านไปผ่านมาผู้มากราบมาไหว้ก็ให้อยู่ดีมีแรงให้มีโชคมีลาภเพิ่นมาคุ้มร่ำคุ้มรวยก็หาไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
พ่อเอ้ย
แต่ว่าจะให้ร่างกายแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรง บ่เจ็บบ่ไข้
ขายของก็ให้ดีๆเนาะ
บ่มีโรคบ่มีภัยก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วส่วนว่าโชคลาภทุกคนก็อยากได้ แต่แล้วแต่ผู้สิ โปรดภายกันแล้วกันเนาะ
อืม
ลูกหลานอยู่ดีมีแรงผู้มากก็ให้เพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นมาหา
อืม
ปู่
ไกลไปได้เพิ่นก็มาเพิ่น
ไกลปานใดก็มาอยู่ในประเทศไทย
สมความมุ่งปรารถนา
เจ็ดสิบกว่าจังหวัดนี่เฮ้ยมาหมด ต่างประเทศก็มาดิว่าเป็นว่าแต่ในประเทศไทย
อย่างนี้ล่ะเกาหลีนี่เพิ่น
อืม
ต่างประเทศก็มา
ถือก็ให้
อืม
เพิ่นมามาด้วยความ
พี่ชายมาปงเพิ่นอยู่เกาหลีเพิ่นก็โอนเงินมาปง
เออ เพิ่นมาด้วยความศรัทธามาด้วยความ
ถือเพิ่นก็โอน
เออ
ที่ที่แรกผู้ใดมาก่อนหมู่ล่ะเนาะ
ใส่โอปูบักใหญ่เห็น
อ่า
เพิ่นจั่งได้อั่นอันนี้แหมบ้านเราใกล้ๆก็บ่ได้ยิ้นแหม
อันนี้เด อพวงมาลัย
ว่าจังได๋ว่าอยู่โทรศัพท์บ่เบิ่ง
ลูกสาวผู้ขานี่ล่ะเออคุณ
เออ
หนึ่งฤทัย
เบิ่งโทรศัพท์แต่ข่อยอยู่เรือนข่อยก็เบิ่ง
เออเพิ่นกะ
เบิ่งในโทรศัพท์ติ
พวงมาลัยไปถวายเจ้าพลอยในขอกันนะไปอยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ดีมีแห้ง ให้สุขให้โลกให้ไฟ
ดำนาก็อย่าให้ปวดแอว
เออกะ
ว่าปู่
ไอ้แต้มนี่เอาตัวไปเลย
ธูปเจ้าอยู่ข้างนี่ข้างขวดน้ำน่ะ
เห็นบ่
เออ
คนเดียวก็เห็น
นั่นแหมเจ้าจับว่าหันแหม
บ่ทูบอันทูบใต้ไหม
ติ
เออ
บ่ฮู้คือกันเด้อบาดนี้
อย่างอะทูบ
ข้อยมาขออั่น
บ่ทูบโอ้นี่
พ่ออยู่นี่เลยแหล้ว
จุดวะ ทูบจุดนี่เดี๋ยวมาน้ำอยู่นี่ก็จะจุดนี่แต่ก็มือนี่ละ เออ หัวปูเพิ่น บ้านเขาแล้วไปทันร่องนี่ บ้านเขาแล้วเพิ่นไป
หน้าอั่นเขาเจ้าหว่านข้าวได้ดีเนาะ
ว่านเบิดแล้วสิว่านไม่อยู่
อืม
นี่ก็ไป
ของข่อยก็ได้ดีอยู่จ้ะน่ะบ่ได้สามเลย
เออ
อืมดีแท้
บ่ได้สามจังเลย
ดีอยู่
ของข้อยก็
คนละคนก็ดี
วันวันที่สิบเจ็ด
กำลัง กำลังติมปิแหมแม่
เจ้าวันสิบหกสิบเจ็ดพอดีข่อยวันสิบเจ็ดพอดี
ติ
อืม
ข้อยหว่านหว่างวันที่ห้า
อืมอันนี้ข่อยวันวันที่สิบเจ็ดนี่สิบเจ็ดเป็นเด็กเรียก
วันที่สิบห้า
เรียกเนี่ยปูตะเลขออกว่าสิบเจ็ดเลขออกงวดวันที่
อืม
อืม
มันก็ได้เป็ดสิเป็ดอันนี้สองอาทิตย์นี่ ได้หลายมื้อแล้วมันก็ยาวแล้ว แต่เซ่พุดหลายมันก็งามไว้จนเขา
บ่ค่อยติดตัวนี้แค่นี้ อืม
ผู้ใดมาก็ได้แต่ตัวเดียวกันบ่แม่
อืมนี่จะแหละตัวเดียวหลายคนอยู่
อืม
ก็แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ดวง
ธรรมดา อืม
ปู่โปรดภายตัวใดก็
ไปบุญมันละ
โปรดภัยลูกไผหลานผู้มา
โปรดภายลูกหลานก็สิเอา
มาหามา ไอ้แพ้แทงเจ้าจะเป็นตัวใดของเจ้า
นั่นล่ะอยู่ข้างนะ
นี่
เออ
ก็ไปนะก็ไปใส่แว่น ไปซื้อเลย
กำลังสิอันนี้
ข่อยต้องใส่แว่นเด้ข่อยจังสิเห็น
อืม เดี๋ยวนะ
เพิ่นเอาทางไหนออกเนาะอันหัวหน้า
แม่นอยู่ผมข่อยก็ว่าแต่
ทางแดงๆอะล่ะออก
เห็นบ่
ว่าแต่จุดแล้วก็อัน
เออบ่บ่บ่ซื้อบ่ใครได้จุดที่ไหนก็ได้
ทางแดงๆออก
อืม
กันหันหลังเขาใส่บ่เห็นเด้
ที่
อืม
นี่
อันหลังให้ใส่อีหลี
เออต้อง นั่นน่ะ
อืม
เออนี่ละ
จุดโคลานบ่มาร่วมกัน
คิดคนละอันอยู่
ก็
สู่ไฟสู่มันบ่
ไปส่งมันแหล้วเนาะไปแต่กระแทงทางนี้กันอืม ถูกเอาอย่างนี้แล้ว
สู่ไฟสู่มัน
เออถูกเจ้าสองยางเอาเมียอยู่ดอก
อืม แต่การแต่การนี่นำกันคือเก่าล่ะเอาเก็บไปนำรถถุงยางยังบ่หกเพิ่น
เออ สองยางมันสิเป็นขยะบ่หยังดอก
เออ
อืม
ระยะ
เออ
เก็บถึงซุมือครับ
อืม มันเป็นขยะ
เก็บถือก็บ่ได้
อืม
หลาย
หุ่นอันสมฝันเนาะข้อยว่าหุ่นก็สิส่ำเจ้าพุ่นล่ะพ่อสุ
อืม เออ
แต่หลวงลุงอยู่พุ่นล่ะแล้วเพิ่นเฮ็ด
เนาะหุ่นเลาก็สิสูง
เพิ่นเฮ็ดศาลา เพิ่นของเก่าเพิ่นก็
อ่าบ่เป็นเพิ่นเป็นผู้ปั้นบ่
เออเพิ่นให้อันหมู่เพิ่นเฮ็ดศาลานั่นล่ะเฮ็ดให้
แม่นบ่ เออ
อืม
หลวงลุงบอกพาเฮ็ดแบกให้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ปั้นบ่
บัดของเก่าเพิ่นก็เอาไว้เข้าทางในหั่นของเก่าตก
อืม
ปูนั่นเอาไว้เข้าทางในเลย
เนาะ
อืม
ปั้นเป็นเลยเป็นหุ่นเพิ่นเลย
บุญนำเพิ่นกันเด้อผู้กาย
ทำบุญนำเพิ่น
สวดใส่เพิ่นหันไปเลย
เออ
เออ
เออเอาใส่ทางนี้เป็นบ่ยายนี่เนาะ
ใส่อันในอันนี้ล่ะอืม
เออนี่ล่ะลูกหลาน ก็
โชคให้หมานซอย
หันโซหันหมาน
เออให้โชคให้หมานเด้
ลูกหลานที่บ่ทันว่าเด้อ
อ
เจ้าพ่อ
อืม
อ่า โซหันหมาน
ให้โชคให้หมาน
หมานหน่อยหมานหลาย
คิดเล่า
อืม
อยากเสริม
เออ
วันอยู่เล่านี่ล่ะ
เออ ก็สิมา
ให้ลูกหลานถือวันเล่าอยากได้วัน
แล้วแต่
มาซอยมาสร้างมาแปลงนั่นล่ะว่าง่ายๆเออ
อยากถมดินลอกนี่ล่ะ
สิมาซอยมาสร้างมาแปลงอันใดที่ว่า พ่อเฮ็ดได้เนาะเห็นบ่เออ อันถูกหลายหมานหลายเพิ่นว่าก็คือไปหาปูหาปลานี่ล่ะ
อืม
เออหันหมานหลายอันได้หลายมันก็
สาธุ
ได้กินหลายเพิ่นว่า มันเคยได้ยินมาเพิ่นจะมาเทศคอนกรีตก็ยาย
ตามเลย
เออ
นี่ล่ะแต่ว่ารอบังฝนอยู่นี่ล่ะ
เนาะ โอ้ยจังแม่นนั่น
แม่สิเป็นบุญเนาะจั่งใดสิได้นี่เนาะ
เนาะเพิ่นมีเนาะ เออผู้ข่าวนี่บ่ทันว่าเด้อเพราะว่าให้โชคให้หมานซะก่อน เออ โชคให้หมานนี่มาซอยมาสร้าง
กำลังถึงงานแล้วล่ะฝนมันนี่แล้ว
เออมาแท้ๆละ
มันสิถึงช่วงแล้วล่ะฝน
อืม
จักหน่อยคนก็สิเริ่มมาหลายเนาะเพราะมันใกล้สิฮอด
มาซอยมาสร้าง ผู้ชายให้ผู้ชาย
เป็นได้โชคได้ลาภเพิ่นมาสร้างด้วย
เออมาสร้างมาแปลงมาซอยเพราะว่าคนทุกคนนี่ก็อยากสร้าง ความดีหมดล่ะเออบ่มีผู้ใดบ่อยากสร้างเด้บ่ซื่อๆ อืมผู้ข้านี่ก็อยากสร้างอยากซอย คนมักสร้างมักซอยครับ อืม แต่ว่าเราก็ต้องมึงกำลังเจ้าของ อืม แต่ว่าเจอแน่ว่าเจ้าของเพิ่นให้โชคให้ลาภให้อยู่ดีมีแฮง
ให้แล้วเนาะบ้านลูกหลานใน
เออ
ทิน
ให้อยู่ดีมีแฮง
บ้าน
อืม
พ่อเพิ่นก็ต้องให้ละบ่ให้หน่อยก็ให้หลายแล้วแล้วแต่บุญไผแม่นบ่พ่อ <laughs> บุญ
อืม อืม มีไฟฉายกัน
บุญหลายก็สิได้ใช้หนี้ใช้สิน มีหนี้มีสินก็ได้ปลดได้ปล่อยเพิ่นโอ้ย
อืม
ในบ้านมันก็เล่นหมอไฟละตัว
นี่ล่ะพี่น้อง
ได้สามแสนแปด
ไก่เนาะเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นเพิ่นหมานว่าง่ายๆเนาะเออเพิ่นหมานเพิ่นได้โชคได้ลาภ
นี่น้ำลูกอา โทรศัพท์อา
อ่าเพิ่นก็มา คนมาจากเกาหลี อ่า นี่นะผมไก่โอ้ไก่งามนะครับไก่งามคู่คู่หนึ่ง นะพี่น้อง อ่า
ยุคถือหลายตอนพวกพวกประเทศนอกถือโอนมาให้เรื่อยอยู่
อ่าประเทศนอกก็เจอหลาย
เออประเทศนอกโอนมาให้เรื่อยอยู่
ดัง ดังทั่วโลก
เออว่าหันก็โอนมาอีกอยู่
เออ ดังทั่วโลกเออ
หอดบ้านก็ตรวจวัน
วันที่
นะด้วยวิจารณญาณในการรับชมทุกประการ อ่ายายแพงในหกสามห้าแล้วนี่ของไก่นะโอ้หลายอันเนาะหลายอันเนาะเนี่ยเอาเอาของเจ้าของเด้อยายแพงเด้อ
โอ้ย สาธุหกสามห้าเด้อปู่เอ้ย
หกสามห้าอันนี้ของเพิ่น
คนคิงลูก
ของเพิ่นนี่หกหกสองห้าเนาะ ของผู้ขาเห็นแล้ว
ห้าน้อย
ศูนย์สาม
ห้าน้อยหมดแรกบ่
อ่า ศูนย์สาม นะอันนี้ขออนุญาตเด้อปูเด้อนะผู้ขา
เลขห้าน้อยกว่า
เอ่อคนเว้าแห้งแน่ บอกคอยบ่เป็นเด้ อันพระเยซูเว้าแห้ง บอกคอยบ่เป็น อืม
คุยกันให้น้ำใจเลยเด้อพ่อ ให้ลูกได้ฟ้อนก็ตะมวน
เออเจ้ามวล
ลูกพ่อบอกว่าอยากเห็นลูกฟ้อน
อืม อืม เจ้าพ่อเอ้ยเนาะผู้ใดมาก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เพิ่นมีโชคมีลาภ เออให้ขับรถไกลๆก็ให้ปลอดภัยให้ดูแล คุ้มครองพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล ผู้ข่าว่าทั่วประเทศไทยนี่เจ็ดสิบกว่าจังหวัดสิมาหมดแล้วมึงส่ง เออเพิ่นว่าอยู่ไกลปานใดก็มาได้เพิ่นว่าอยู่ อยู่ฟากฟ้าเอ่อกำแพงเขาเขียวก็คือกับอยู่หอแห่งห้องเดียวกันเพิ่นว่า อยู่ไกลปานใดก็มาหากันได้สมัยซุมื้อนี่ น้องอืม เออเพิ่นว่าใจประสงค์สร้างเออกลางป่าก็ว่าบ้านท่านเป็นจิตจิคร้านกลางบ้านก็ว่าดงอ่า เด้ออ่า เอ้ยมันยายแพงมามึงไงแน่เนี่ยตัวหยังนี่เห็นแต่หัวนี่บ่ทันหมดดอก
เออ
เออ อืม อืม อ่า อ่า ศูนย์สามสองนะผู้ขาเห็นเด้อนี่เด้ออันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตด้วยวิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันผู้การพี่น้องเพิ่นว่าเนาะอืม ก็น้องมาขอโชคขอลาภเป็นเรื่องปกติอืม ก็แล้วแต่ปู่สิโปรดสิผายกันแล้วกัน
นั่งข้างนอกเด้อ
อ่า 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 เอ้ยลูกหลานอยู่ดีมีแรงให้ทุกข์ให้สุขให้โรคให้ภัย คงเจริญพี่น้องมาตะไกลตะไกลก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่ดีมีแรงขับรถไกลปลอดภัย เออทำมาค้าขายทำธุรกิจก็เจริญรุ่งเรือง อ่า